สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกละพี่น้องอากาศสดใสเนาะมื้อนี้เนาะเมื่อวานนี่ก็ครึ้มมาหลายมื้อละพี่น้องครึ้มมาหลายมื้อละกะหนาวนำเนาะอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่หนาวเขาบอกว่ามื้อนี้ได้พี่น้องในพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าสิหนาวติดลบเท่าใดล่ะ5องศาพี่น้อง5องศาแต่ว่าสิเป็นมื้อแลงเนาะพี่น้องสิเป็นตอนแลงของมื้อนี้นะแต่ว่ามื้อเช้านี่ก็ติดลบประมาณ2องศานะพี่น้อง1องศา2องศาประมาณนี้ค่ะแต่ว่าคันมันหนาวก็จริงถ้ามันแดดออกนี่สิร้อนพี่น้องเพราะว่าแดดประเทศอังกฤษรู้สึกว่ามันใกล้พระอาทิตย์หรือจังไดนะพี่น้องไปตากคราวเดียวก็ดำนะพี่น้องช่วงนี้ก็สังเกตคอยดีๆพี่น้องช่วงนี้ก็สิหน้าแบบน่าจะออกขาวเนี่ยจักหน่อยมันบ่พ้อแดดมา3เดือนพี่น้องเห็นบ่น้ำมือน้ำหยังก็สิขาวอีหยังจังซี่นะพี่น้องค่ะสมมุติว่าเบิ่งหน้าร้อนเด้อพี่น้องมื้อนี้หนาวหน้าร้อนนี่สิโอ้ยหน้าดำมือดำคอดำเบิดหน้าแบบใส่หมวกปานใดมันก็มันร้อนน่ะนะพี่น้องแบบว่าอันพระอาทิตย์มันใกล้หรือจั่งใดนะมันแบบดำเลยนะดำเร็วแฮงว่าซั่นซะอยู่ประเทศอังกฤษนี่เนาะมื้อนี้ก็ได้ของมาบ่หลายปานใดพี่น้องบ่หลายปานใดแต่ว่าก็มีให้มาให้เบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็คิดฮอดซุผู้ซุคนนั่นล่ะบ่ได้ว่ามาบอกจะแจ้จะแจ้จังซี่จักเทื่อรู้สึกว่ามื้อนี้รู้สึกว่ารีแลกซ์นะเดี๋ยวรีแลกซ์บอกบ่ถูกเนาะพี่น้องแบบมันสดชื่นอยู่หัวใจจั่งใดบอกบ่ถูก <laughs> แบบว่ามันบ่คือซุมื้อแบบซึมเศร้าเหงาหงอยตื่นมาก็สะลงสะลืออิหยังจั่งซี้นะแต่ว่ากลางคืนมาก็ยังนอนบ่ค่อยหลับปานใดตื่นดู๋นะพี่น้องตื่นดู๋แล้วก็เจ็บคิงประมาณนี้เนาะเจ็บคิงก็คือเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเนาะก็ดีขึ้นเติบนะพี่น้องดีขึ้นเติบอาจจะเจอไอ้พระอาทิตย์นำก็บ่รู้เนาะก็แต่ก็ท่าเบิ่งพี่น้อง3วันดี4วันร้ายคือเก่าแต่ว่าช่วงนี้เจสสิก้าก็บ่สำบายพี่น้องมา2อาทิตย์ละไอเนาะแมทธิวก็ไอแบบไอโคกๆนะพี่น้องไอแบบแต่ว่าเจสสิก้านี่รู้สึกว่าสิเป็นหลายกว่าหมู่เนาะสิเป็นแบบมีขี้มูกแล้วก็หายใจบ่ออกประมาณนี้นะพี่น้องเจสสิก้าสิเป็นหลายกว่าหมู่พ่อก็บ่เป็นหยังข้อยก็เริ่มสิดีขึ้นนิดนิดหน่อยพี่น้องแต่ว่าก็แล้วแต่มื้อพี่น้องแล้วแต่มื้อเนาะก็มาเบิ่งกันเลยเนาะว่าได้หยังมาแหน่เนาะช่วงนี้ก็เขาก็เริ่มมาขายของหลายขึ้นพี่น้องเพราะว่าช่วงกลางวันมันสิหลายแล้วก็เริ่มอากาศอุ่นขึ้นจังซี่นะพี่น้องเนาะอันนี้ข้อยก็ได้กระเป๋าแคทคลิปสันเนาะพี่น้องอันนี้เป็นภาษาไทยเนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็แล้วแต่เธอสิอ่านนะคะ <laughs> แล้วแต่เธอสิอ่านนะแคทคลิปสันอะไรอย่างประมาณนี้นะพี่น้องเขาก็เอิ้นง่ายๆเนาะแคทคลิปสันมันง่ายดีนะมันออกเสียงง่ายจังซี่นะอันนี้ก็เป็นกระเป๋าไอ้แบรนด์ยี่ห้อหนึ่งเนาะที่ถ้าถามว่าไปซื้ออยู่ร้านแพงบ่ก็แพงเติบอยู่นะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้แพงแบบขนาดแพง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 คืออันยี่ห้ออื่นเนาะเขาก็ซื้อมา3ปอนด์พี่น้อง คนก็ ข้อยว่าคนบ่ค่อยนิยมปานใดอันเพราะว่าอันดับหนึ่งมันหนักพี่น้อง รู้สึกว่ามันหนักแล้วมันก็เป็นกระเป๋า คล้ายๆพลาสติกอะนะพี่น้องเป็นกระเป๋าพลาสติกแต่ว่ามีความสวยงามอยู่นะแล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัยมันเนาะแต่ว่าส่วนมากคนอยู่นี่ จะนิยมทั่วไปเนาะพี่น้องนิยมทั่วไปก็คือเป็นกระเป๋า ที่เป็นยี่ห้อนะ แรดลี่พี่น้องยี่ห้อแรดลี่นี่ ส่วนมากคนจะแบบ ใส่กันแพร่หลายนะพี่น้องแรดลี่แล้วก็คิปลิงเนาะคิปลิงก็ถือว่า ดีอยู่นะประมาณเดียวกันกับนี่รู้สึกว่า คนก็สิใส่นี่ละสามยี่ห้อนี่ล่ะที่ข้อยเห็นนะนอกนั้นก็จะเป็นกระเป๋าตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปก็สิเป็นกระเป๋า ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะพี่น้องตามไอ้ มันก็สิมี ฟอสซิลอีหยังจังซี่นะยี่ห้อตาม แบรนด์เสื้อผ้าต่างๆสิก็สิมีหลายอยู่แต่ว่าที่ขายได้อีหลีน่ะพี่น้องที่ขายได้อีหลีที่ซื้อมาแล้วแต่ขายได้ก็มีอยู่3ยี่ห้อที่ซื้อก็มีแคปคิสันนี่ล่ะก็มีอันคิปลิงเนาะแล้วก็มีอันแรลลี่นี่3ยี่ห้อนี่ที่เขาเล่นกันนะของมือสองเนาะนอกนั้นก็มีขายอยู่แต่ว่าก็ ขายปอนด์หนึ่ง2ปอนด์50พี่ก็แทบจะบ่มีคนซื้อนะพี่น้อง เนาะอันนี้ก็ซื้อมา3ปอนด์พี่น้อง ก็ สภาพนางฟ้าเลยแหละพี่น้องตัวนี้3ปอนด์กับคูณ40เด้อพี่น้อง <laughs> เงินก็ขึ้นขึ้นลงลงอันแล้วแต่เนาะ40 39 38แล้วแต่เธอนะแล้วแต่เธอเนาะ แล้วก็ ต่อมาก็เป็นอัน นาฬิกาเนาะพี่น้องนาฬิกาอันนี้เขาจะมีคน ลูกค้าเนาะพี่น้องจะมีลูกค้าที่เขาซื้ออัน อะไรอีหยังล่ะเขาเอิ้นว่าอันเอลวิสนี่ล่ะพี่น้องอุ้ยจะมันเอิ้นหยังเนาะเอลวิสนี่ไปสะสมเนาะ ก็สิซื้อมาหลายเนาะอันนี้ก็จะเป็นอันน้อยนะพี่น้อง อันนี้แบบนี้ก็จะเป็นเอลวิสอัน อีหยังล่ะเต้นรำบ่ เต้นเพลงอะล่ะเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็น แอบพี่น้อง ถ้าเป็นภาษาไทยก็สิเอิ้นกระปุกกันนะเนาะ อันแอบไอ หินพี่น้องอันนี้เป็นหินเนาะ หินแล้วเข้ามาเจียมาหยังสินะพี่น้อง ต่อมาก็สิเป็นแนวตั้งอหย่างล่ะแนวตั้งรูปนะพี่น้องเอากางออกแล้วเอารูปมาตั้งนี่จังซี่นะ เอารูปมาตั้งเอาอิหยังมาตั้งจังซี่นะส่วนมากเขาสิมาตั้งรูปล่ะได้มาสองอันเนาะ อันละปอนด์เนาะ2ปอนด์ ต่อมาก็เป็นนาฬิกา เซโก้พี่น้องคือเอิ้นไซโก้ไซโก้พอน้องเจสสิก้าว่าบ่แม่นบ่แม่นไซโก้ เอิ้นเซโก้เพิ่นว่า ต่อมาก็เป็นอัน กำไลพี่น้องอันนี้ก็เป็น amber เนาะ หรือว่าอันอำพันเนาะบ้านเฮาเอิ้นอำพันนะพี่น้อง เห็นบ่อำพันเนาะอันนี้ ซื้อมาจักบาท ซื้อมาหลายๆอันพี่น้องหลายๆอัน10อันน่ะนะประมาณ10อันรวมกับ ไอ้เข็มกลัดนำเนาะประมาณถือไปอันละปอนด์ละไป ต่อมาก็เป็นอัน มุกพี่น้องกำไลแขนมุก อันนี้ก็เป็นกำไลแขนอัน เขาเอิ้นหยังล่ะนี่อันฮีไอพลาสติกกันล่ะพี่น้องแต่ว่ามันก็งามดีเนาะก็ขายได้ ต่อมาก็เป็น ที่เขี่ยบุหรี่เอลวิส ที่ติดกระดาษไอติดตู้เย็นพี่น้องอันนี้ ต่อมาก็เป็นกล่องใส่ของ แล้วก็เป็นแว่นขยายเนาะอันนี้ก็เป็นแว่นขยายราคา อันตัวใดเขาบ่บอกราคาแสดงว่าสามีซื้อมาพี่น้องอันนี้ก็ประมาณ1 ปอนด์เนาะอันนี้เนาะ พี่น้อง เบิ่งไฟฟ้า1 ปอนด์เนาะเป็นแว่นขยายเนาะอันนี้ก็รู้สึกว่ามันงามดีเนาะพี่น้องอันนี้เป็นเปลือกหอยนะพี่น้อง เปลือกหอยเนาะ1 ปอนด์ ต่อมาก็เป็นอันนาฬิกาพี่น้องอันนี้นาฬิกาแล้วก็เป็นเข็มทิศเนาะอันนี้ก็1 ปอนด์1 ปอนด์ต่อมาก็เป็น ที่ทับกระดาษพี่น้อง ที่ทับกระดาษ ต่อมาก็จะเป็น แว่นตา รีวายอ๋อแม่นบ่รีวายเลแบน <laughs> แว่นตาเลแบนก็เว้าถือบ่ละบางหันนี่คือช่องภาษาไทยอาจสิเว้าบ่ถือก็ได้เด้เนาะเลแบน ก็สิเป็นแว่นตาของผู้หญิงเนาะพี่น้องสีงามๆเด้ พี่น้อง งามบ่
Hi, darling.
หืม
Are you doing your review?
เนี่ย เป็นราคานาฬิกา Ray-Ban เนาะอันนี้10 ปอนด์เนาะแพงแฮง ถ้ามันแท้มันก็บ่แพงหรอกพี่น้องอยากจะซื้อมาแบบ ลางเทื่อเราก็นึกว่ามันเป็นของแท้มันก็บ่แท้จังซี้นะ ต่อมาก็เป็นต่างหู ต่างหูมุก Do you finish your food?
Well, thank you.
โอเค อันนี้ก็เป็นอัน หิน amethyst amethyst อันนี้เขาซื้อมา2 ปอนด์พี่น้องอันนี้ซื้อมา2 ปอนด์มันหาแนวบ่ซื้อบ่มีหลายนะเพราะว่าอันของที่เขาไปซื้อก็สิเป็น พวกหินพวกเครื่องประดับเดี๋ยวนี้บ่เห็นเครื่องประดับพี่น้องคนหาหลายแฮงเนาะ นี่ล่ะของแบบเป็นหินของประดับของหายากๆเนี่ยมันก็สิหายากตามของจังซี้เนาะแต่ว่าเวลาเราได้มาแล้วมันสิได้แบบดีเนาะอันนี้ก็เป็น amethyst คือกันพี่น้องอันนี้50 p ต่อมาก็เป็นอันเงินเนาะอันนี้เขาแบบว่าเขาเอาแขวนอัน ไว้นำ อันฝาบ้านประมาณนี้นะพี่น้องฝา เปิ้นฝาบ้านเนาะตามกำผนังบ้านจังซี้เนาะ อันนี้เนาะ ต่อมาก็สิเป็นเข็มกลัดเนาะเข็มกลัดนี่ก็ซื้อมาอันละปอนด์หนึ่งพุ่นละไป สมัยนี้รู้สึกว่ามันสิของแพงขึ้นเด้พี่น้องอยู่ค่าบูเซลก็ได้ <laughs> มันเป็นนำยุคนำสมัยมันอีหลีเด้อพี่น้องค่ะผู้ใดอยู่เมืองไทยล่ะแบบว่าอันของขึ้นราคาน่ะบ่ต้องตกใจหรอกพี่น้องเขาขึ้นทั่วโลก บ่ต้องไปอันไปอันโทษอันรัฐบาลดอกพี่น้องมันขึ้นทั่วโลกอีหลี อัน มันขึ้นตามสงครามมันขึ้นตามโรคระบาดอีหลีเด้พี่น้องอันนี้ก็ ก็เป็นเข็มกลัดเนาะเข็มกลัดพี่น้อง อันละปอนด์ปะตะกี้สมัยเขาซื้อใหม่ๆนั่นอันละ20 p หนึ่งเด้พี่น้อง อันละ20 p หนึ่งเด้แบบปอนด์หนึ่งมันสิมี100 p แม่นบ่20 p ก็30บาท5บาทประมาณนี้เนาะ พอเผลอต่อได้10 p ก็ยังต่อ <laughs> สมัยตะกี้10 p ก็ไปต่อเขาเด้พี่น้อง นี่เนาะอันนี้ก็เป็นจี้สร้อยพี่น้องจี้สร้อยเป็น amethyst เนาะ <laughs> มันก็คือพอเจ้าของตะกี้อัน10 p ก็ไปต่อเขาเด้พี่น้อง5 p ประมาณเนี้ย นี่เนาะก็เป็นเหรียญจังซี่นะพี่น้องเหรียญที่เขาห้อยตามเสื้อทหารจังซี่นะ เขาสิห้อยตามเสื้อทหารจังซี่นะพี่น้องห้อยแบบบางคนก็ห้อยแบบหลายอีหลีเด้เขาได้เหรียญหยังมาเขาก็ห้อยจังซี่นะ ต่อมาก็เป็น แก้วเนาะพี่น้องแก้ว pewter นะพี่น้อง pewter มันก็จะมีอัน ไอ้ปักไว้นะว่า ขี่มงขี่ม้าสลักหินคือ <laughs> กำแพงวัดนครวัด ต่อมาก็เป็น นี่ล่ะพี่น้องเห็นบ่ราคามันแพงเลยเนี่ย50ปอนด์พอเด้พี่น้องสองอันนี้50ปอนด์หมดเลยแบบซื้อจากเขานะ50ปอนด์แล้วก็ไปขายราคาต่างหากนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเงินเนาะอันนี้มันเป็นเงินคิงจอร์จนี่ แต่ว่าเราก็ซื้อมาขายได้กำไรอยู่โอ้ ก็ถือว่าคุ้มนะซื้อมา50ปอนด์ค่ะเฮา เห็นอยู่เฮาไปขาย60ปอนด์เฮาก็ได้กำไร10ปอนด์ก็ซื้อนะนักเทื่อก็บ่ได้จำเป็นสิซื้อของถูกเบิดเด้พี่น้อง พ่อค้าแม่ขายนี่เนาะอันนี้ก็เป็นรถคลาสสิกพี่น้อง รถคลาสสิกเนาะ นี่ล่ะพี่น้องของได้มากก็สิซ้ำนี่ล่ะก็สิเป็นเอวงเอวิสนี่ล่ะประมาณนี้เนาะ นี่อีกบ่แล้วก็สิเป็นเหรียญพี่น้อง ก็สิเป็นอันนี้พี่น้อง เป็นอัน ที่ซอย ก็สิเป็น เนี่ยล่ะเหรียญเงินพี่น้อง อันนี้ก็เป็นควีน วิกตอเรียอันนี้ก็เป็นเงินพี่น้องมันสิมีทั้งที่เขาสร้างด้วยเงินแท้ๆแล้วก็ สร้างด้วยอิหยังล่ะทองแดงทองเหลืองอิหยังซี้นะพี่น้อง เหรียญนี้เราก็ไปศึกษามาว่า เหรียญพ.ศ.ใดที่เขาสร้างด้วยเงินเราก็ซื้อเนาะแต่ว่าคนหาหลายๆเด้พี่น้อง คนหาหลาย บ่แม่นน้อยๆนะแบบคนหาหลายเขารู้เนาะเขาก็รู้ อ๋อข้อยก็ได้อันนี้มานำเด้พี่น้องข้อยก็ได้อันแหวนมันพร้อม อันนี้เป็นแหวนอัน แพนดอร่าเนาะอันนี้เนาะ แพนดอร่าอันนี้ข้อยซื้อมาอันละ50 p พี่น้อง แหวนแพนดอร่ามันก็จะมียี่ห้อแพนดอร่าอยู่ทางในให้เราเห็นนะพี่น้องแต่ว่าสองอันเนาะตัวนี้ก็50 p เนาะ20บาทพี่น้อง อยู่ในร้านก็แพงกระดกกระเดือนนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็20บาทนะซื้อมา อันเป็นตาหัวเป็นตาหัวเลยนังเทื่ออันคนเอามาขายจังซี่เนาะ อันมันสิมีแหวนวงหนึ่งที่อยู่ในกล่องอะนะเขาขาย10ปอนด์แต่ว่าอันแหวนที่มันบ่มีกล่องนี่เขาขายอยู่50p พี่น้อง แต่ว่าคนก็หาหลายแล้วแต่ดวงเฮาเนาะอันนี้ก็ต่างหู นอกนั้นก็สิเป็น เหรียญเนาะพี่น้อง ต่างหูเหรียญอันนี้ก็เป็นคลิปลิงบ่คลิปที่เขาใส่นั่นคือเสื้ออันชิ้น เป็นเหรียญเก่าพี่น้องเหรียญเก่าเหรียญเก่าก็สิหลายแน่อยู่ดอกขี้คร้านรีวิว อะไรเนาะ คลิปนี้ก็สิซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเนาะก็ของก็ได้มาบ่หลายปานใดเนาะแล้วก็มีแก้วนำเออดิแก้วเอาให้เบิ่งนำแหน่แก้วเอลวิสเนาะพี่น้อง นั่นล่ะได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องตอนนั้นก็จะเป็นหนังสือ ซีดีดีวีดีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีงานดีๆสวยๆงามๆด้วยสิมาเมาม้อยหอยสังสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ